ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้แอดก็มีช็อตเด็ดมาฝากอีกแล้วสำหรับต่องวดนะครับผมแอดก็ ฝัน เมื่อคืนนี้ฝันบ่ได้เป็นตัวเลขนะครับผมถือว่าวันที่1ฝันบ่ได้เป็นตัวเลขแต่เมื่อคืนนี้ ได้มาแล้วครับผมถ้าฝันแบบนี้ ตีออกมาได้ตัวเดียวเลยครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมท่านไหนที่ว่ายังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผมมื้อนี้ แอดจะเอาแนวทางมาฝากนะครับผมสำหรับความฝันแล้วก็ย่ามาให้เป็นย่า ห่มขาวย่าจำศีลนะครับผมเพิ่นเอามาให้แล้ว2ตัว ชุดเดียวแล้วก็ สำหรับฝันเห็นงูใหญ่ก็มีชุดเดียวคือกันนะครับผมอ๋อมีแมงมารบกวนนะครับผมเดี๋ยวแอดก็ จะเว้าให้ฟังและจะเอาให้เบิ่งนะครับผมตามมาฟังพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมก็ผ่านมาแล้วเดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูนะครับผมมาเว้าความฝันให้ฟังก่อนนะครับผมด้านหลังก็คือการเทปูนก็เป็นที่เซ็ตลุล่วงไปด้วยดีบ่มีอุปสรรคหยังเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าอาจารย์ก็ได้บอกได้กล่าวได้ย้ายได้หยังเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก่อนเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องบอกกล่าวเพิ่นนะครับผม ครับมื้อนี้แอดสิมาเว้าความฝันให้ฟังสำหรับต่องวดครับผม งวดที่แล้วนี่ก็ได้ ฝันว่าย่ามา บอกให้จำศีลนะครับผมก็ปรึกษากับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า ผมถือศีลหยังก็คือศีลห้านะครับผมย่ามาให้จำศีลนะครับผม จำศีลศีลหยังก็คือศีลแปดครับผมอาจารย์ก็เลยว่ากับแอดบอก พิจารณาเบิ่งก็คือจำกับ7นะครับผมศีลก็มีศีลห้ากับศีลแปดนะครับผมก็เลยเอา758นะครับผมก็มี FC โทรมาหาครับผมก็ว่าได้ลอตเตอรี่ตั้งแต่ต่องวดเลยครับผมก็ อนุโมทนาบุญมากก็มาซอยทางเทปูนแน่ก็ได้หลายด้านหลายๆอย่างนะครับผมก็อนุโมทนาขอบคุณครับผมเพราะว่าแอดก็บ่ค่อยได้เดินทางหาแนวทางนะครับผมก็ อยู่แต่จุดตรงนี้ก็ขอให้เป็นนิมิตที่ดีฝันที่ดีแล้วก็ขอให้ได้โชค ได้ลาภจนกว่าสร้างวัดสร้างวาเสร็จนะครับผมเพราะว่าแอดก็มาตั้ง ปณิญาณหรือว่าตั้งสัจจะไว้ว่าแอดจะสร้างจนกว่าวัดจะเสร็จนะครับผมก็ขอเบิก ทรัพย์เบิกสินเบิกบารมีเบิก ของปู่ย่ามาใส่มาสร้างวัดสร้างว่าแปลงวัดแปลงว่าจะเฮ็ดเป็น ที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าที่ บำเพ็ญบุญนะครับผมเพราะว่าทางเทวดาทางภูมิทางปู่ย่าก็สิได้มาบำเพ็ญ บุญบารมีนำกันนะครับผมเข้าเรื่องฝันนำกันเลยครับผม แอดฝันว่าได้ วันนี้ฝันว่าได้ขี่รถครับผม ครับผมฝันว่าได้ขี่รถไปกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เป็นคนขับนะครับผมแอดเป็นคนนั่งข้าง แล้วก็ลูกกับเมียนั่งหลังครับผม ก็เดินทางก็ขี่ไปข้างๆไปนำทางนะครับผม ก็บังเอิญไปเห็นงูใหญ่ครับผมงูใหญ่ยาวประมาณ100 เมตร เป็นหยังคือเอิ้นงูใหญ่ คันว่าพญานาคก็สิบ่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆงูใหญ่อนาคอนดาใหญ่ เป็นงูสีเผือก งูสีขาวนะครับผมแอดก็เลยว่าฝันแบบนี้ แอดเคยได้โชค เพราะว่าฝันได้จับได้บายได้นอน กับงูใหญ่มันจะมักออก79นะครับผมออก79แต่งวดนี้ก็ ฝันแบบนี้ฝันว่าได้ไปจับหัวเพิ่นก็ขออนุญาตแล้วก็เลยจับได้ลูบได้ จับหัวงูงูเผือกใหญ่นะครับผมแล้วก็ ย่า ก็เลยได้ย่างย่างไป ก็เลยไปเห็นย่านะย่าก็เลยจับลอตเตอรี่อยู่ในถุงผ้าเบียงของเมซี่นะเพิ่นก็จับให้คือ56ครับผมจับให้56เพิ่นก็ว่าตัวนี้มันจะออกงวดวันที่1 ธันวาคม 2564 นะครับผมเพิ่นก็เลยได้จับให้แอดมาก็เลยได้เอามาเว้าสู่ฟังนะครับผมก็ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งก่อนครับผมว่ามันจะออกจริงหรือว่ามันจะตรงกับเลขสูตรที่เฮ็ดออกมาบ่นะครับผมเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะครับผม นี่นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมที่แอดพิจารณาแล้วก็ตีออกมาให้แล้ว เป็นตัวเลขออกมาครับไม่ต้อง พิจารณาบ่ต้องตีถ้าผู้ใดตีได้ผู้นั้นก็ ลองพิจารณาเบิ่งความฝันของแอดนะครับผมก็คือ แอดฝันต่องวดนะครับผมงวดที่แล้วนี่ก็ได้ครับผมมี FC ได้หลายครับผมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ทันนะครับผม เพราะว่า ฝันวันที่2ลอตเตอรี่มากก็ทันนะครับผมก็สิได้ไปเอามาคือกันครับผมเดี๋ยวสิว่าทัน ครับผมย่าเขียย่าให้ลอตเตอรี่นะครับผมหยิบเป็นใบลอตเตอรี่ออกมาเลยงวดวันที่1ธันวาครับผม ก็ให้56ครับผมให้56ตัวเดียวเพิ่นว่า เอาไปเอาโชคเพราะว่าตัวนี้มันจะออกวันที่1ธันวานะครับผม แล้วก็งูใหญ่แอดเคยฝันเห็นงูใหญ่นี่ออก79ครับผมงวดที่แอดฝันที่ดอนธาตุ มันออก79นะครับผมออก79แต่เป็นหยังคือมี6มานำ แอดเป็นน้ำ6แอดส่วนมากแอดนี่สิตีตัวเองเป็น6นะครับผม แอดได้ไปจับหัวเพิ่นได้ไปลูบหัวเพิ่นนะครับผมเป็นงูที่งามดีครับผมเป็นงูสีขาวครับผมเป็นงูเผือกเนาะเพิ่นเอิ้นงูเผือกครับผม ยาวนี่ประมาณ100 เมตรครับความยาวของงูครับผมยาวมากแอดก็เลยย่าง ย่างไปครับผม ย่างตามโตเพิ่นตามองค์เพิ่นนะครับผมเดินไปแล้วก็ไปเห็นย่า ห่มขาวเป็นย่าถือศีลเพิ่นก็เลยจับลอตเตอรี่ให้ครับผมก็ที่ เป็นมาจากนี่แหละครับผม ตัวเลข สำหรับแนวทางนะครับผมที่แอดฝันครับผมมื้อนี้ก็เว้าติดๆเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามีแมงมารบกวนนะครับผม มีแมงมารบกวน ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝาก FC นะครับผมพรุ่งนี้ ก็แอดก็จะได้ไปสั่งน้ำมาครับผมไปสั่งน้ำมา เพื่อจะ เอาขึ้นมาเก็บไว้หรือว่าเป็นเสบียงเฮาก็ว่าได้เพราะว่าอาจจะมีสายบุญหรือว่า สร้างเพิ่นมาเฮ็ดซอยนะครับผมก็สิได้เอามาไว้เพื่อรับแขกรับ เวลาสร้างมาเฮ็ดซอยก็สิมีเครื่องดื่ม มีเครื่องชูกำลังนะครับผมก็สิได้เอามาเก็บไว้ครับผมก็สิได้ ยามเฮ็ดงานเฮาก็สิได้ ใส่ได้สะดวกทันทีนะครับผม มื้อนี้ก็เห็นแล้วครับผมจุดสำเร็จก็สำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งก็คือเทปูน เฮ็ดฐานแทงน้ำนะครับผม ปูน4คิวครับผมปูน4คิว 7,000 บาทนะครับผมก็มีเหล็กไว้มีเหล็ก มาเสริมนะครับผมเพราะว่าจุดตรงนี้มันเป็นจุดหน้าผาครับผมมันก็ต้องได้รับ ให้แข็งแรงแหน่จักหน้อยนะครับผมอ่ะ ฝากไว้สำหรับแนวทางครับผมสำหรับแนวทางต่องวดนะครับผม ก็ บางคนก็ว่า เบิ่งไว้ก่อนนะครับผมบางคนก็ได้เบิ่งงวดที่แล้วนี่แอดฝันได้เป็น58นะครับผมอาจจะลงแต้มหนึ่งครับผม ก็ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมลองพิจารณาดูแล้วก็รอไปจับใส่หวยสูตรถ้าหวยสูตรออกมามี 6มี5มี7มี9ได้อีกแน่นอนครับผมได้อีกแน่นอนงวดนี้ครับผมขอให้ได้ทุกงวดนะครับผมเพราะว่าแอดก็มาขอกับปู่กับย่าไว้ ขอ จุดธูปจุดหยังก่อนมาแอดก็จุดก่อนลงไปจุดด้านล่างบูชาปู่ย่าบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนแล้วก็ค่อยสิขึ้นมาเฮ็ดงานนะครับ ก็จุดขอเพิ่นแล้วก็ขอ ทรัพย์ขอบารมีปู่ย่าอยู่เมืองบาดาลหรือว่าอยู่ใต้นี่ก็ขอเบิกมาเป็นทรัพย์สินเงินทองเพื่อจะเอามาสร้าง วัดสร้างว่ามาบูรณาวัด เฮาได้สร้างขึ้นนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับผมเป็นทั้งมีทั้งเทวดามีทั้งภูมิเพิ่นจะ ปฏิบัติแล้วครับผมจะเกิดการปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวถ้าเสร็จขึ้นก็สิมีการปฏิบัติ ธรรมเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ครับผมว่าโควิดออกเราก็จะมี การปฏิบัติครับผม ว่าแอดก็มาปฏิบัติอยู่นี่ครับผมก็ เลยได้มาขอปู่ขอย่าขอโชคขอลาภนำปู่นำย่านะครับผมก็ฝากไว้สำหรับแนวทางนะครับผมสำหรับแนวทาง ต่องวด FC ก็ลองเอาไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าทางช่องเราก็จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแต่ มื้ออื่นนี่ถ้าลอตเตอรี่มาแอดก็เริ่มจะไปหาไว้คือกันครับผมจะได้โชค บนล่างอีกหรือเปล่ารอรับชมไปพร้อมๆกันวันที่1 ธันวาคม 64ครับผม ครับ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามและ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผมคลิปนี้ขออนุญาต FC ทุกท่าน จบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ